สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเรียนภาษานอร์เวย์กับคุณโมเนียนะครับ ผมชื่อโมเนีย วันนี้ผมจะตอบคำถามจากคอมเมนต์นะครับ คำถามคือ sikker และ sikkert sikkert แตกต่างยังไงและใช้ยังไง คำ sikker และ sikkert แปลว่าแน่นอนเป็นเป็นเป็นอะไรที่แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราใช้คำนี้อีกอย่างหนึ่งนะเราจะพูดเรื่องนั้น ทีหลัง แต่ก่อนนั้นเราต้องพูดเรื่องใช้อะไรที่แตกต่างจาก sikker และ sikkert ทำให้บางครั้งเราต้องใช้ตัว T แต่บางครั้งไม่ไม่ต้องใช้ ถ้าผมจะพูดว่า jeg er sikker jeg er sikker ผมแน่นอนแน่ใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Jeg er sikker på at du kommer til å lære norsk. Jeg er sikker på at du kommer til å lære norsk. ผมแน่ใจว่าคุณจะเรียนภาษานอร์เวย์ ผมแน่ใจว่าคุณจะเรียนภาษานอร์เวย์ได้ โอเคครับ Sikkert ถ้าเราจะใช้คำนี้เราต้องมีคำ det ก่อนนะในประโยค ดังเช่น det er sikkert มันแน่นอน Det er sikkert. Det er sikkert ikke. เราพูดไม่ได้ Det er sikker ikke มันผิด ถ้าคุณจะพูดเรื่องตัวเองนะ Jeg er sikker หรือ Du er sikker. Jeg er sikker, du er sikker. Han er sikker. Hun er sikker. Det er sikkert. Det er sikkert en fin bil. Jeg er sikker. Du er sikker. Han er sikker. Det er sikkert. Det er sikkert. อย่าลืมนะสองคำนี้นะ sikker และ sikkert แปลว่าอะไรที่มันแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมพูดเมื่อกี้นะเรามีความหมายอีกอันหนึ่ง ความหมายที่สองเราใช้มาใช้เหมือนมัน เป็นคำปลอดภัยนะ ความหมายแค่เหมือนเดิมนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรที่แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะพูดว่าถ้าจะเดินเล่นในในทะเล ถ้าคุณจะเดินเล่นบนทะเลทรายนะตอนมีน้ำแข็ง เราจะมีคำถามนะ Er isen sikker? Er isen trygg? มันแปลว่า Er det trygt å gå der? เดินเล่นมันปลอดภัยไหม Er det sikkert å gå på isen? Er det trygt å gå på isen?
แต่ความหมายยังเหมือนเดิมนะ แน่นอน มันปลอดภัยแน่นอน บางครั้งเราจะใช้คำแบบนี้ด้วย ผมหวังว่านะ คุณเข้าใจคำ sikker และ sikkert แตกต่างยังไง ถ้าคุณยังไม่เข้าใจนะครับ แค่ต้องเขียนคอมเมนต์นะครับ และถ้าคุณชอบวิดีโอแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และถ้าคุณมีคำถามไม่ต้องเกรงใจ เขียนคอมเมนต์ได้หรือส่งข้อความ และผมจะพยายามตอบกลับนะครับ สวัสดีครับ